สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เสรีบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นประวัติยักษ์วัดแจ้งตัวขวานั่นคือสหัสเดชะยักษ์ผู้มีฤทธิ์มากลำดับต้นๆของเรื่องรามเกียรติ์ย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณนะฮะคือผมเนี่ยเห็นคนเข้าใจผิดกันเยอะทั้งที่มีเศียรทั้งสิบชัดเจนขนาดนี้นะฮะซึ่งยักษ์สีเขียวเนี่ยก็คือทศกัณฐ์ส่วนยักษ์กายสีขาวเนี่ยก็คือสหัสเดชะซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่นะฮะโดยสหัสเดชะอยู่ในช่วงศึกมูลพลัมในช่วงการสู้รบระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์หลังจากที่พี่ทศเสียทั้งกุมภกันอินทรชิตสิบรถถูกฝ่ายพระรามเนี่ยฆ่าตายไปหมดแล้วโดยเฉพาะในการออกศึกครั้งแรกของทศกัณฐ์ไม่ทันไรเนี่ยลูกป่าทศก็ตายซะแล้วทศกัณฐ์ก็เลยก่ายหน้าผากและคิดว่าเฮ้ยทำไงดีทั้งน้องและก็ลูกเนี่ยตายไปหมดแล้วจึงคิดหาพันธมิตรมาสมทบทศกัณฐ์ก็เลยนึกถึงสายรักนั่นคือมูลพลัมอุปราชแห่งเมืองปางตาลจึงให้ปาวนาศูนย์ส่งสารผ่านกาลศูนย์เพื่อเข้าเฝ้ามูลพลัมเมื่อมูลพลัมทราบว่าสหายรักมาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ยินดีมากจึงได้ไปทูลลาพี่ชายก็คือสหัสเดชะเพื่อไปรบกับทศกัณฐ์เมื่อสหัสเดชะได้อ่านสารก็มีความคิดว่าเฮ้ยท่าทางจะเป็นสงครามที่ใหญ่มากพระรามกับพระลักษณ์เนี่ยท่าทางไม่ธรรมดาซะแล้วถึงขนาดมาขอความช่วยเหลือขนาดนี้จึงขอไปกับมูลพลัมด้วยแต่ว่าความฮามันอยู่ตรงที่ว่าจะไปรบทั้งทีเนี่ยก็ยังพาฮาเรมนางกำนันสาวสวยไปด้วยถึงห้าร้อยนางขึ้นราชรถไปอย่างกรุงลงกาครับคือพี่แกเนี่ยติดขนาดหนักนะฮะรถของสหัสเดชะบรรยายว่าสูงเทียมฟ้ามีราชสีห์ถึง สี่พัน ตัวลากก็คิดดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนเมื่อรถของสองพี่น้องมาถึงกรุงลงกาแล้วทศกัณฐ์เนี่ยถึงก็ออกมาต้อนรับด้วยตัวเองด้วยโดยราชรถของสหัสเดชะเนี่ยใหญ่มากป่าทศก็เลยสั่งให้รื้อกำแพงเมืองเพื่อให้รถของสหัสเดชะเข้าไปได้ผมให้ข้อสังเกตท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าทศกัณฐ์เนี่ยเก่งเรื่องการสร้างพันธมิตรโดยสหัสเดชะคนนี้มีอาวุธสุดแกร่งนั่นคือคทาหรือว่ากระบองจากต้นชี้ตายปลายชี้เป็นโดยถ้าเอาข้างฝั่งต้นชี้คนนั้นก็จะตายทันทีแบบเดดโนนนะฮะถ้าเอาข้างปลายชี้ก็จะเป็นใบชุบได้ด้วยก็สามารถชุบชีวิตคนได้คืออาวุธเนี่ยโหดจัดๆเลยนะฮะข้าจะต้องปราบไอรามหรือว่าลักได้แน่นอนคือไม่แปลกหรอกที่จะมั่นใจอาวุธโคตรเทพเนี่ยโหดกว่าทศกัณฐ์อีกนะฮะแถมสหัสเดชะก็มีบัฟจากพระพรหมว่าแค่ศัตรูได้เห็นเนี่ยก็ไม่คิดสู้แล้วคือเหมือนฮาคิราชันในเรื่องวันพีซนะฮะแบบนี้ซึ่งตัวกลอนเนี่ยก็บรรยายว่าสหัสเดชะมีพันหน้า สองพัน มือดูแล้วเนี่ยน่ากลัวกว่าทศกัณฐ์ยิ่งนักก็ไม่แปลกหรอก overpower กว่าทศกัณฐ์อีกนะฮะเมื่อกองทัพของสหัสเดชะออกรบบรรดาเสนาวานรเนี่ยต่างอกสั่นขวัญหายกันใหญ่เลยจากคำบรรยายของกลอนก็พรรณนาว่าเสนาวานรเห็นกายของสหัสเดชะใหญ่อย่างเขาอัศกันพักนั้นถึงพันพักตรา มีเขี้ยวและฟันขาวช่วงโชติงอกยาวมานอกปากตาแดงดุจแสงสุริยาสองพันมือกุมอาวุธไว้พวกวานรเห็นยักษ์ต่างตัวสั่นตกใจเป็นที่สุดวิ่งอุตลุดวิ่งไป เป็นเพราะบัฟของพระพรหมนะฮะแค่เห็นเนี่ยก็ไม่อยากสู้แล้วเมื่อตัวกี้กี้ของฝ่ายพระรามเนี่ยหนีไปหมดทัพหน้าก็เหลือเพียงสุครีพหนุมานองคตชมพูพานพิเภกและกองทัพสิบแปดมงกุฎเท่านั้นพระรามก็เลยถามพิเภกว่าพวกลิงพวกนั้นหนีอะไรมาพิเภกก็เลยแฮกแมปอธิบายให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยกลัวสหัสเดชะพันธมิตรของทศกัณฐ์เป็นเพราะพรของพระพรหมพระรามจึงให้พวกสุครีไปต้อนวานอนกี้กี้กลับมาเฮ้ยอย่าหนีทัพส่วนทางด้านสหัสเดชะเห็นกองทัพพระรามแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเหลือน้อยเหลือเกินก็เลยแอบเคืองทศกัณฐ์ครับด่าว่าเอ๊ะกองทัพพระรามมีแค่นี้เองเหรอเจ้าจะเรียกเรามาทำไมแค่นี้ไม่คิดกล้าสู้เลยเหรอคือเฮียแกเนี่ยกลัวเสียศักดิ์ศรีกลัวเทวดานินทานะฮะซุบซิบซุบซิบจึงสั่งยกทัพกลับดื้อๆเลยคือผมก็งงนะฮะเทวดานินทาก็ตบปากมันสิครับคือสหัสเดชะหวงศักดิ์ศรีมากไปเปราะบางจุงเลยนะครับท่านผู้ชมครับมูลพลัมก็เลยถามพี่ชายว่าอ้าวถอยมาทำไมหรือท่านพี่พอได้ยินว่ากองทัพพระรามเหลือน้อยมูลพลัมก็เลยบอกว่าอ๋อเขากลัวพี่ไงเลยหนีไปหมดสหัสเดชะได้ยินเนี่ยก็ดีใจครับบ้ายออีกแล้วและก็สั่งให้มูลพราหมณ์เนี่ยไปต้อนเสนาวานอนมูลพลัมจึงไปกับสี่อำมาตย์ชื่อว่าอติกรรมชยาสูรกาลสอนและกาลสูรและเข้าไปบวกกับสุรเสนสุรการนินเอกและนินขันเสนายักษ์ทั้งสี่เนี่ยเลเวลไม่ถึงนะฮะฟาร์มมาไม่พอครับโดนเหล่าวานอนเนี่ยจับฟาดตายทั้งหมดมูลพลัมเห็นอำมาตย์ตายหมดก็หัวร้อนครับอะไรวะแจกเฉยเลยจึงจับหอกพุ่งไปถูกพระลักษณ์พระลักษณ์บอกกูเป็นกระสอบทรายอีกแล้วลำบากหนุมานต้องร่ายมนต์ถอนหอกให้พระลักษณ์ก็เลยฝืนขึ้นหนุมานก็เลยแอบคิดในใจว่ากูแบกแล้วพอพระลักษณ์ฝืนขึ้นจึงคิดจะรบแก้มือกับมูลพลัมแต่หนุมานอ้างว่าพระลักษณ์เนี่ยไม่ได้ส่งราชรถดูต่ำกว่ายักษ์เดี๋ยวไม่สมศักดิ์ศรีของพระองค์นะขอเสด็จขึ้นเหนือบ่าข้าดีกว่าเดอะแบกของจริงนะฮะว่าแล้วหนุมานชาญสมรขยายให้กายใหญ่เท่าพระมหาพรหมเท่ากับรถของมูลพลัมพระลักษณ์จึงขึ้นบ่าหนุมานยักษ์และบอกว่าไปเลยหนุมานชาญสมรมูลพลัมจึงขับรถควงคาถาโจมตีพระลักษณ์จึงแผงศรใส่รถของมูลพลัมจนพังพระลักษณ์ก็เลยแผงศรภัยสวาทซึ่งเป็นสุดยอดอาวุธมันเนี่ยก็เป็นศรนำวิถีตามทำลายชีวิตศัตรูจนกว่าจะสังหารเป้าหมายได้เมื่อมูลพลัมต้องศรไพรว่าก็ขาดใจตายครับฝ่ายพิเภกลองแฮกแมปดูจึงได้แจ้งพระรามว่ามูลพลัมเนี่ยตายแล้วถ้าสหัสเดชะรู้เข้าจะต้องโกรธมากและตามมาแก้แค้นเป็นแน่และอาวุธของสหัสเดชะเนี่ยอันตรายสุดๆไปเลยเพราะว่ามันคือคาถาต้นชี้ตายปลายชี้เป็นจึงบอกให้หนุมานเนี่ยเป็นล่อลวงและเอาคาถามาทำลายให้ได้หนุมานได้ทำอุบายโดยแกล้งกลายเป็นลิงเผือกตัวน้อยชื่อว่าสังควานรไปคอยทัพของท้าวสหัสเดชะเมื่อกองทัพของยักษ์มาก็แกล้งวิ่งไปตัดหน้าสหัสเดชะเห็นเนี่ยก็โกรธมากจับลิงน้อยมาแล้วถามว่ามึงมาทำอะไรที่นี่สังควานรจึงใช้มัญญาตอบว่าตัวข้าเคยเป็นข้ารับใช้ของพญาพาลีเจ้าเมืองขีดขินซึ่งถูกพระรามฆ่าตายและตัวข้าเนี่ยก็โดนบังคับให้มารับใช้แถมถูกข่มเหงรังแกด้วยนึกแล้วเนี่ยข้าแค้นใจยิ่งนักพอได้โอกาสก็หนีออกมาเมื่อเห็นกองทัพของท่านเนี่ยก็นึกว่ามีคนตามมาจับจึงวิ่งตัดหน้าทัพของท่านจากนั้นเนี่ยสังควานรก็ด่าฝั่งพระรามไปด้วยแกล้งอวยสรรเสริญสหัสเดชะไปด้วยซึ่งพี่แกเนี่ยก็เป็นยักษ์บ้าหยอนะฮะคือฟังแล้วปลาบปลื้มลงเชื่อสังควานรเต็มเปาจึงให้สังควานรเนี่ยนั่งราชรถไปด้วยพอนั่งรถไปเนี่ยก็บอกว่าข้าขอนั่งหลังได้ไหม โดยอ้างว่ากลัวโดนลูกหลงระหว่างรบสหัสเดชะเนี่ยก็ตามใจอีกครับไม่มีความระแวงสงสัยเลยพอนั่งรถไปอีกจู่ๆสังควานรก็ทำหน้าเศร้าร้องไห้สะอึกสะอื้นสหัสเดชะก็เลยถามว่าเป็นไรไปสังควานรก็เลยแกล้งบอกว่าข้ายินดีมากถ้าสองพี่น้องพระรามกับพระลักษณ์เนี่ยตายไปได้แต่ข้าเสียใจยิ่งนักถ้าเหล่าพี่น้องของข้าที่เป็นวานรเนี่ยตายไปด้วยเมื่อสหัสเดชะได้ยินเนี่ยก็ใจอ่อนครับผิดกับหน้าตาพี่แกนะฮะสั่งทหารว่าก่อนโจมตีเหล่าวานรเนี่ยให้ถามก่อนว่าเป็นญาติของสังควานรลิงน้อยของข้าหรือไม่ถ้าใช่เนี่ยก็จับเป็นมาอย่าฆ่าทิ้งนะเพราะข้าจะเลี้ยงดูลิงพวกนี้เองเมื่อหนุมานเห็นว่าสหัสเดชะตายใจและหลงเชื่อจึงขอบคุณและยกยอปอปั้นสหัสเดชะและแซงบอกว่าข้าขอสู้ตายถวายชีวิตแก่ท้าวสหัสเดชะทำให้เขาเนี่ยยิ่งเอ็นดูลิงน้อยไปอีกครับเมื่อหนุมานเห็นว่าสบโอกาสแล้วก็เลยแกล้งบอกว่าตัวท่านมีอาวุธตั้ง สองพัน มือแต่ข้าน้อยเนี่ยไม่มีอาวุธใดเลยจะสู้ยังไงดีล่ะสหัสเดชะเนี่ยก็ไม่รู้กลอุบายจึงยื่นกระบองต้นชี้ตายปลายชี้เป็นให้พร้อมบอกวิธีใช้ว่านี่เป็นอาวุธคู่ใจของข้าเองถ้าใช้ฝั่งต้นชี้คนนั้นจะตายถ้าใช้ฝั่งปลายชี้ศพก็จะฟื้นคืนชีพทันทีเมื่อหนุมานได้เนี่ยก็ทำหน้าเป็นไปตามแผนนะฮะจึงไร่มนต์พระเวทแปลงร่างใหญ่โตเทียบเท่าพรหมสีหน้ามีแปดกรเป็นร่างอธิมเห็นนะฮะและใช้เท้าถีบสหัสเดชะลงจากรถและกระทืบราชรถจนเละบรรดานางสนมฮาเร็มที่เอามาด้วยเนี่ยก็ร้องโวยวายไว้กรีดนะฮะเห็นไททันลิงเนี่ยก็หนีกันหมดเลยเมื่อสหัสเดชะทรงตัวขึ้นมาก็ตกใจมากและโกรธมากที่เสียรู้หนุมานและยังห่วงฮาเร็มนางสนมที่เอามาด้วยเอามือ สองพัน คว้าพวกนางและสู้ไปด้วยวุ่นวายไปหมดนะฮะหนุมานก็เลยเย้ยว่ากิ้วกิ้วมีตั้งพันหน้า สองพัน มือรอบกายเสียเปล่าแต่โดนทศกัณฐ์หลอกใช้วันนี้ข้าจะมาเอาชีวิตเจ้าเตรียมใจไว้เมื่อสหัสเดชะได้ยินคำดูถูกก็ยิ่งหัวร้อนไปอีกครับกระทืบเท้าด่าหนุมานกลับว่ากล้าใช้เล่ห์กลกับข้าไอ้คนโกหกหลอกลวงเสียทีที่มึงเกิดเป็นชายส่วนหนุมานก็โต้ว่าอันธรรมดาสงครามนั้นจะหาความสัตย์ได้ที่ไหนล่ะใครมีอุบายเล่ห์กลก็นำมาใช้เพื่อให้ได้ชัยชนะทั้งสิ้นอื้อหือดูคำพูดฝ่ายธรรมะนะฮะพูดจบหนุมานก็หักกระบองวิเศษเป็นสองท่อนโยนไปต่อหน้าสหัสเดชะทำให้พญายักษ์เนี่ยแค้นยิ่งนักเสียอาวุธสุดยอดไปแล้วด้วยความไว้ใจคนมากจึงสั่งทหารยักษ์ยกทัพเข้าโจมตีหนุมานทันทีแต่ก็สู้หนุมานผู้มีบับโกงไม่ได้จึงถูกหนุมานในหัวยับเยินตายทั้งกองทัพสหัสเดชะจึงแผงศรลูกกระจายแต่แน่นอนครับว่าไม่ระคายผิวของหนุมานเลยจึงถูกหนุมานหักศรทั้งหมดหนุมานจึงแทงเข้าด้วยตีแย่งเอาอาวุธในมือสหัสเดชะทั้ง สองพัน ไปหมดสหัสเดชะจึงหักยอดหัวแหลมๆมาทิ้งใส่นะฮะแต่หนุมานปัดออกไปและถีบสหัสเดชะล้มลงเอาเท้าเหยียบเอาไว้พร้อมไล่พระเวททำให้หางใหญ่และมัดมือสหัสเดชะไว้จากนั้นก็จับตัวสหัสเดชะไปถวายพระรามและแขวนให้เหล่าเสนาวานรเยาะเย้ยด้วยทำให้สหัสเดชะช้ำใจยิ่งนักน้ำตาไหลด้วยความอัปยศทั้งเสียรู้ที่ไว้ใจคนมากเกินไป สุดท้ายก็ถูกหนุมานใช้ตรีเพชรตัดเศียรพญายักษ์ผู้ทรงฤทธิ์ในที่สุดครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสหัสเดชะอ่านแล้วเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่านี่นะหรือการกระทำของฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายธรรมะแต่เต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบายคำโกหกหลอกลวงและน่าสังเกตว่าตัวสหัสเดชะหลงเชื่อหนุมานง่ายมากทำไมดูโง่จังนะฮะนั่นคงเป็นเพราะว่าในหมู่พวกยักษ์หรือว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยยังไม่มีใครกล้าใช้เล่ห์กลหลอกลวงมาก่อนพวกยักษ์เนี่ยชอบสู้รบกันแบบซึ่งหน้าใครแกร่งกว่าก็ชนะกันไปนะฮะไม่มีการเล่นสกปรกใช้เพทุบายทำให้เขาประมาทและชะล่าใจครับและความเป็นผู้นำของสหัสเดชะใครดีมาเนี่ยก็ดีด้วยพร้อมช่วยเหลือคนที่มาสวามิภักดิ์แถมยังมอบสุดยอดอาวุธให้ด้วยโดยไม่ระแวงลิงน้อยเลยครับก็คิดดูแล้วกันว่าสหัสเดชะเนี่ยแน่แค่ไหนนะฮะและไม่รบกับคนที่มีจำนวนน้อยกว่าดูแล้วเนี่ยไม่สมศักดิ์ศรีด้วยพี่แกเนี่ยชาตินักรบของจริงนะฮะคือถ้าอ่านแล้วกลายเป็นว่าสหัสเดชะเนี่ยดูน่าสงสารไปเลยด้วยซ้ำโดนเอาไปให้พวกลิงเนี่ยเยาะเย้ยอีกซึ่งฝั่งพระรามเนี่ยก็ทำกับเฉลยศึกได้แย่มากเลยนะฮะซึ่งสำหรับยักษ์วัดแจ้งที่เป็นท้าวสหัสเดชะมีจุดเด่นที่เป็นกระบองจะประดับด้วยแก้วแบบนพรัตน์ไม่ได้เป็นกระบอกเกลียวตาลเพราะมาจากอำนาจของต้นชี้ตายปลายชี้เป็นสร้างตามศาสตร์แห่งโขนและละครครับซึ่งกระบองหรือว่าคาถาของสหัสเดชะคือต้นแบบของสายวิชาไม้ครูกายสิทธิ์ต้นชี้ตายปลายชี้เป็นในศาสตร์ของการทำไม้ของครูบาอาจารย์อีกด้วยครับเรื่องราวของสหัสเดชะยักษ์ผู้ทรงฤทธิ์ก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ